สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและท่านสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องรวย Channel แนวทางในคลิปนี้ผมจะมาคำนวณสูตรหลักร้อยบนตัวเดียวให้ทุกท่านเป็นแนวทาง งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 ในส่วนนี้ที่เห็นคือจะเป็นสถิติ ที่ คำนวณได้ใน 11 งวดที่ผ่านมานะครับ สถิติ งวดล่าสุดที่ผ่านมาครับแนวทาง2สูตรนี้ คำนวณเลข8ครับผลรางวัลออก898ครับ2สูตรนี้เป็นสูตรปักหลักร้อยตัวเดียวครับ ก่อนจะไปคำนวณเรามาดูสถิติสูตรนี้กันครับ สถิติในงวดแรกครับ2ทางนี้ คำนวณเลข3ครับ ผลรางวัลออก352งวดที่2เป็นเลข3ครับ2ทางนี้ครับคำนวณออกมาแล้วได้เลขตัวเดียวกันครับออก392ครับงวดที่3ได้เลข2ครับ ผลรางวัลออก246งวดที่4ออก324 2ทางนี้ได้เลข3ครับ งวดต่อมา งวดที่5ครับ ได้8ครับผลออก852ต่อมางวดที่6ครับก็ได้8ครับออก865งวดที่7ได้เลข3ผล3ตัวคือ8ได้เลข3ออก356ต่อมางวดนี้ ได้เลข6ครับ ออก646งวดที่9ครับได้เลข9ออก978ครับ งวดที่10ได้เลข6ครับ ในงวดที่10ออก696ตกเป็นงวดที่10ต่อมางวดที่11ที่ผ่านมาครับ2ทางนี้คำนวณเลข8ครับ2ทางนี้ครับคำนวณมาได้เลขเด่นตัวเดียวกันเลยครับออก898ถูกเป็นงวดที่11ครับ นี่คือแนวทางสู่คำนวณ หลักร้อยบนตัวเดียวครับที่2สูตรเดินดีนะครับคลิปนี้ผมจะคำนวณให้ผู้ชมกันเป็นแนวทางนะครับ ใครชอบแนวทางสูตรแบบนี้มาลองคำนวณเทียบดูครับ ในงวดที่ออก352ซึ่ง เราจะใช้ข้อมูล ของงวดวันที่16พฤษภาคม68มาคำนวณนะครับเพื่อหาเลข ปักหลักร้อยครับ ในงวดวันที่ 16 พฤษภาคมปี 68 ผลของรางวัลที่ 1 คือ 251309 ครับ ผลเลขท้าย 2 ตัวออก 87 3 ตัวท้ายครั้งที่ 1 ออก 109 ท้ายครั้งที่ 2 ออก 231 ท้ายครั้งที่ 3 คือ 965 แล้วก็ท้ายครั้งที่ 4 คือ 631 เราจะมาคำนวณกันนะครับ เพื่อหาเลขเด่นหลักร้อยในงวดเดี่ยว352 นะครับวิธีคิดแนวทางสูตรที่ 1 ใช้หลักหมื่นบวกกัน 2 ครั้งครับ บวกกับตำหลัก 10 บน บวกกับตำหลักหน่วยครั้งที่ 1 บวกกัน 2 ครั้งครับ หลักหน่วยครั้งที่ 2 บวกกัน 2 ครั้งครับ หลัก 10 ครั้งที่ 3 บวกกัน 2 ครั้งครับ บวกกับหลักหน่วยครั้งที่ 3 หลัก 10 ครั้งที่ 4 คูณ 9 ครับ 3 9 27 เอาส่วนตัวท้ายมาบวกครับ เลขคงที่คือ 9 ครับ ทีนี้ท่านผู้ชมมาลองคำนวณเทียบดูครับ5บวกกัน 2 ครั้งได้เท่า10เอาเฉพาะตัวท้ายมาบวกครับ ได้0 0บวก8ได้8 8บวก2เป็น10 12 17 24บวก9คงที่ได้33ครับเอาเฉพาะตัวท้ายครับ นี่คือสูตรที่ 1 ครับ วันแรกได้ที่3ต่อมาในทางสูตรที่ 2 สูตรนี้วิธีใช้หลัก สูตรนี้ใช้หลักพันครับบวกกับหลักหน่วยบนบวกกัน2ครั้งครับบวกกับหลัก10แรกบวกกัน3ครั้งครับ บวกกับหลักร้อยครั้งที่1บวกกัน2ครั้งครับบวกกับหลักหน่วยครั้งที่1บวกกับตำหลักหน่วยครั้งที่2ครับ นำมาบวกกับหลัก10ครั้งที่3บวกกัน2ครั้งครับหลักหน่วยครั้งที่3บวกกัน2ครั้งนำบวกกับหลักหน่วยครั้งที่4คูณ5ครับ1คูณ5ได้5ครับแล้วก็บวกเลขคงที่คือ1ครับ มาลองคำนวณเทียบกันครับ นำ1บวก8เป็น9ครับ9บวก4ได้เท่า13บวก2 15บวกกับ24 25 27 32 33นะครับ สองแนวทางนี้ในงวดแรก คำนวณได้ที่3นะครับ ผล3ตัวงวดที่ออกถัดจาก309คือ352ครับ ผล3ตัวในงวดนี้คือ352สูตรได้ที่3นะครับ เข้าที่หลักร้อยครับถูกเป็นงวดแรก นะครับ นี่คือตัวอย่าง CT ในงวดแรกที่คำนวณได้นะครับ งวดต่อไปสถิติงวดที่2ในงวดนี้ออก392ครับเราจะนำข้อมูลในงวดออก352มาคำนวณนะครับเพื่อหาเลขเด่นหลักร้อยในงวดนี้ครับ เราจะเริ่มคิดจากแนวทางสูตรหนึ่งก่อนนะครับ ใช้หลักหมื่นบวกกัน2ครั้งครับบวกกับหลักตำหลัก10บนบวกกับหลักหน่วยครั้งที่1บวกกัน2ครั้งครับหลักหน่วยครั้งที่2บวกกัน2ครั้งนะครับหลัก10ครั้งที่3ก็บวกกัน2ครั้งครับนำบวกกับหลักหน่วยครั้งที่3แล้วก็บวกกับหลัก10ครั้งที่4หลัก10ครั้งที่4คูณ9นะครับ แล้วก็บวกด้วย9คงที่ครั้งครับ ท่านผู้ชมมาลองคำนวณดูครับ5บวกกัน2ครั้งได้เท่า10เอาเฉพาะตัวท้ายบวกกับ0บวก5ได้5 5บวก8เป็น13บวก8 21 28บวก6 34บวก9คงที่43อันนี้คือสถิติงวดที่2นะสูตรที่1ได้ที่3ครับ แล้วต่อมาสูตรที่2สูตรนี้ใช้ตำหลักพันบวกกับหลักหน่วยบนบวกกัน2ครั้งครับ10แล้วให้เราบวกกัน3ครั้งครับ หลักร้อยครั้งที่1บวกกัน2ครั้ง หลักหน่วยครั้งที่1บวกกับหลักหน่วยครั้งที่2หลัก10ครั้งที่3บวกกัน2ครั้งหลักหน่วยครั้งที่3บวกกัน2ครั้งบวกกับหลักหน่วยครั้งที่4คูณ5ครับ แล้วก็บวกเลขคงที่คือ1 9บวก4ได้13 19บวก6 25บวก9 3 4 3 8บวก4 42บวก1คงได้43เอาเฉพาะตัวท้าย ในงวดนี้2ทางคำนวณเลข3ครับ ผล3ตัวที่ออกจาก352คือ392ออก392ครับ สู่ได้เลข3เข้าที่ตำหนักร้อยถูกเป็น2งวดครับ อันนี้จะเป็น 42 งวดแรกนะครับ งวดต่อไปครับสถิติงวดที่11ที่ผ่านมาท่านผู้ชมมาลงคำนวณเทียบดูครับในงวดที่ออก898นะครับ ก็จะใช้ข้อมูลของงวดวันที่ 16 ตุลามาคำนวณนะครับ เพื่อหาเลขในหลักร้อยในงวดที่ออก 898 นะครับ โดยจะเริ่มคิดจากแนวทางสูตรที่ 1 ก่อนนะครับ วิธีคิดใช้หลักแสนขอไปหลักหมื่นบวกกัน2ครั้งนะครับ นี่คือวิธีคิดสูตรที่ 1 นะครับ บวกกับหลัก10บนครับ หลักหน่วยครั้งที่1บวกกัน2ครั้งครับ หลักหน่วยครั้งที่2บวกกัน2ครั้ง หลัก10ครั้งที่3บวกกัน2ครั้ง บวกกับหลักหน่วยครั้งที่3หลัก10ครั้งที่4คูณ9ครับ แล้วก็บวกด้วย9คงที่อีกครั้ง นะครับ 7 9 63เอาชุดตัวท้ายมาบวกครับ9บวก2เป็น11 17 26 29บวก9คงที่38ได้8ครับ นี่คือสูตรที่1ต่อมาครับแนวทางสูตรที่2หลักพันบวกกับหลักหน่วยบนบวกกัน2ครั้ง10ล่างบวกกัน3ครั้งครับ บวกกับหลักร้อยครั้งที่1บวกกัน2ครั้งบวกกับหลักหน่วยครั้งที่1ครับบวกกับหลักหน่วยครั้งที่2ครับบวกกับหลัก10ครั้งที่3บวกกัน2ครั้งหลักหน่วยครั้งที่3บวกกัน2ครั้ง หลัก บวกกับหลักหน่วยครั้งที่4คูณ5ครับ6 5 30แล้วก็บวก1ของที่อีกครั้ง ท่านผู้ชมลองคำนวณ ตามดูนะครับ ในงวดที่11ได้เลข8ครับ2สูตรชน8ผล3ตัวคือ898ครับ ถูกเป็นงวดที่11ครับ ในคลิปนี้เป็น4งวดที่12ที่ผมจะคำนวณในช่วงกันเป็นแนวทางนะครับสำหรับงวดประจำวันที่16พฤศจิกายน2568สูตรที่1วิธีคิดใช้หลักหมื่นบวกกัน2ครั้งบวกกับหลัก10บนหลักหน่วยครั้งที่1บวกกัน2ครั้งครับบวกกับหลักหน่วยครั้งที่2บวกกัน2ครั้งหลัก10ครั้งที่3บวกกัน2ครั้งบวกกับหลักหน่วยครั้งที่3หลัก10ครั้งที่4คูณ9ครับ9 9 81บวกด้วย9คงที่อีกครั้ง งวดนี้ครับนำทางสูตรที่1คำนวณที่4ครับต่อมานำทางสูตรที่2สูตรนี้ใช้หลักพันบวกกับหลักหน่วยบนบวกกัน2ครั้ง10ล่างบวกกัน3ครั้งครับ บวกกับตำหนักร้อยครั้งที่1บวกกัน2ครั้งครับเอาบวกกับหลักหน่วยครั้งที่1บวกกับหลักหน่วยครั้งที่2หลัก10ครั้งที่3บวกกัน2ครั้งหลักหน่วยครั้งที่3ก็บวกกัน2ครั้งครับหลักหน่วยครั้งที่4คูณ5ครับ แล้วก็บวกเลขคงที่1สำหรับสูตรที่2วันนี้ คำนวณเลข5ครับ2ทางวันนี้ไม่ชนครับได้เลขเรียง4กับ5ครับ งวดนี้ครับ หลักร้อย สูตรที่1ได้เลข4ครับ สูตรที่2ได้เลข5ท่านผู้ชมลองพิจารณาเลยนะครับ แนวทางสำหรับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ